นะคะ คนสวยดูดีนะคะ คนสวยที่ พี่ดูดิ พี่ดูเลิศปะ ดูสีปากกับสีเสื้อนะคะ สีเดียวกันคุณพี่ เลิศบอกพี่แพรให้จ่ายเขาส่งปลายทางมันแพง มีแต่ว่าหามันเป็นรีวิวที่สอง อ้อมเพียงว่าพอพาน40นะมันสีขืน มันเป็นเซตที่2ของพี่โน่พี่โน่ซื้อกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะไลน์นี้นะคะ มาพบกับน้องจอมคนสวยนะคะ คุณพี่ จอมลดราคาเสื้อยืดหนักมากเมื่อเช้าฉันส่งลาล่าให้ลูกค้าไปแล้ว45กี่โลโฮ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  แย่ จ้ะ ยุ้ยสวอมเดี๋ยวขอไว้ถ่ายรูปหน่อยนะ ยูสโตไม่งอกระหว่างที่รอเขา ขณะนี้เวลา 11:43 มีเวลา17 นาทีเดี๋ยวจอมขออนุญาตดูก่อนนะคะว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า ราคาจะยืดหนักมากเมื่อเช้าฉันส่งลาลายลูก ฉันยืดลดราคาเว้ยฉันพิมพ์ดีมากเลย ฉันตื่นเต้นแล้วก็ตกใจในตัวเองอะเธอ ตกใจที่ตัวเองสวยอะไรขนาดนี้ <laughs> มาใหญ่ อุ้ยอ้อมทำไมไซส์บักเอฟพี่ยุ้ยทำไมไซส์บักอื้ม Uniqlo UT ลายเฟรนเอ้ยมันเหมือนยืดชายพี่อันนี้นะจะยืดชายว่ะตัวนี้เฮ้ยอ่ะลงไลท์เลยสวยขนาดนี้ <laughs> Uniqlo UT ลายเฟรนพี่จ๋าป้ายติดไซส์ XL ชายจริงๆอ้าวชนะเลิศและ ยืดหญิงลดแรงมากงานชายไซส์ XL คุณพี่มายืดหญิงปนแฟชั่นนะจ๊ะฉันลดเยอะมากขอย้ำอีกครั้งโปรดฟังอีกครั้งลดเยอะมากเธอดูเสื้อยืดสวยมากสีน้ำตาลตอกแตกตอกแตกเลยนะคะพี่ ยังเลยค่ะโอ้โหคุณพี่ตัวนี้เสื้อยืดหญิงปนแฟชั่นขอย้ำเสื้อยืดหญิงปนแฟชั่นตอนนี้มีโปรโมชั่นนะพี่จ๋ายก <laughs> เขาไม่อ่านเลยอ่ะอ้อมกูก็เสียใจมากเลยนะอยากเอาปี๊บคุมพี่จ๋าบีมฮาร์ดงานห้างงานช็อปเลยพี่ดูไม่มากตัวนี้แม่มาเลยจอร์ดมาเลยอ๋อหล่อยายจ๋า อุ้ยไซส์ 3L เสื้อยืดหญิงป้ายวานจ้ะพี่ยกก้อน 6,900 ตอนนี้จอบจากโปรโมชั่นเหลือเพียงขอกระดิ่งหน่อยดิเหลือเพียง ยกก้อน 4,900 เธอฉันลดราคาแบบ 4,900 อ่ะฮาร์ดร็อก อะร็อกคงคุยและอะร็อกคงคุย มอม้า 14ส่งวันนี้ได้เลยพี่จ้าถ้าพื้นที่บ้านพี่อ่ะเป็นพื้นที่ที่ค่าส่งมันถูกอ่ะสำหรับโกดังจอมส่งเองแล้วมันถูกพี่ไม่ต้องโอนค่าส่งมาพี่รอจ่ายปลายทางแต่ถ้าพื้นที่ของพี่อะค่าส่งมันแพงอ่ะพี่ก็โอนค่าส่งมาเพราะว่าที่เหลือจอมมาจะออกให้ซามาซ่ามอสทูเสื้อยืดหญิงป้ายวานจ้ะพี่เสื้อยืดหญิงป้ายวานจ้ะพี่จ๋าตัวนี้นะคะเซ็ตเล็ก 1,490 บาทจากปกติ 1,800 150 ตัวบวกลบพี่บวกลบอ่ะพี่แล้วพี่ดูผ้าพี่ดูผ้าปึ้งสวยปะ เฮ้ย เฮ้ยจอดยอดมากเลยเนี่ย แล้วพี่ดูเขียวขจีสีพื้นสวยมากเลยจ้ะพี่ใส่สวยว่ะยายเนาะ มา พี่จ๋าตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นลายแขนตุ๊กตาน่ารักมาก กินกาแฟแล้วเรือ Uniqlo ป้ายติดไซส์ L จ้าสวยมาก เกินไปไซส์ 2L จ้าสีพื้นอุ้ยแม่ ตัวนี้มอม้าหนึ่ง มอม้าหนึ่งอะไรวะอ้อม มอม้า14พี่ดีหรือเปล่าใช่ค่ะจอมลืมไง มอม้า14ได้เซตนี้เลยจ้ะคุณพี่จ๋าเป็นเสื้อยืดหญิงปนแฟชั่นนะจ๊ะนี่ให้พี่ยุ้ยเทแล้ว ขอบคุณจ้ะพี่ดูมอม้า14ได้เซตนี้เลยเธอนะคะยืดหญิงปนแฟชั่นและถ้าพี่รับ2เซตนะพี่45โลจะเหลือแค่ 3,500 ลดเหลือ 2,500 พี่ดูดิอันนี้ต้นทุน8บาทและเธอ8บาทขาดตัวถูกมากปูบเลยจริงๆโอ้โหพี่นี่แฟชั่นเอาไว้เฮ้ มีซับในด้วยที่ฟีแฟชั่นพี่จ๋าแบรนด์ Staristis นะคะ Staristis ค่ะ และตัวนี้พี่โอ้โห Y2K ว่ะแม่ Baby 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 อู้พี่จัสตินบีเบอร์นะคะพี่มอม้า14ได้เซตนี้เลยพี่ พี่วิธีให้ก่อนแป๊บนึง Earth Music and Ecology Earth Music and Ecology เดี๋ยวจำจะจบแล้ว Yes พี่นัทถ่ายที่ซื้อคาปริ ไม่โอนคืน ยังรอแป๊บหนึ่ง ฮะ ส่ง 2,000 ไปเลยเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยดึงลงมาว่าโอนคืน200ใช่ไหม <laughs> พี่จ๋า พี่บัม ออฟชิคเก้น บัมออฟชิคเก้นว่ะแม่เฮ้ยเขาเจ๋งเลยตัวเนี้ยเอาไปแทนตัวนี้หน่อยจียาจ๋าข้างหลังขอบคุณนะเฮ้ยพี่เซนนี่ไลฟ์ไปยังวะ ทำไมไม่คุ้นตาเลยอะยายุบอกว่ายังไม่ได้ไลฟ์เซตนี้น่าละสวยมากเธอดู โอ้ my god อ๋อมึงดูค่ะเซตนี้ยังไม่ได้ไลฟ์โคแอนลูยังไม่ได้ไลฟ์เลยกูเซลล์เนี่ย เซลล์อีกว้ายแม่แล้วมันสวยขนาดนี้ดูแม่เอา พี่ถ้ารับยกก้อนต้นทุนจะตกแค่8บาท บ้าที่สุด แต่ถ้ารับ45โลก็8บาทเหมือนกันพี่45โลก็ 2,500 นะครับจอด เป็นไปได้ก็อยากให้พี่ซื้อทั้งก้อนไงซื้อก้อนใหม่อ่ะพี่ 4,900 เองเธอ 4,900 บาทรับก้อนใหม่ทักแชทหาบินเลย แต่ว่าไม่ได้ร่วมโปรค่าส่ง100นะถ้ารับยกก้อนกับ45โลนะเธอเพราะว่าผ้าฉันขายขาดทุนแล้วเนาะมอม้า14มา Uniqlo เอาเข้าไป Uniqlo ไปติดไซส์ L ถ้าพี่มาเจอชั้นไลท์อ่ะ ได้ เพราะว่ายอดมันจะได้ตรงเนาะ เวลา เฮ้ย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 เฮเว่นเฮเว่นเหลืองสวยมากอันนี้แยกไว้เผื่อถ่ายรูปแม่แล้วดูสิยืดหญิงบนแฟชั่นนะจ๊ะแม่แล้วดูค่ะ oh my god พี่ได้ทุกตัวตามที่จำรีวิวนะ และ this is a daisy daisy เลยพี่โอ้โหแม่ตัวนี้สีชมพูนะคะพี่ลอยได้ค่ะบินบินไปบินไป American Holic ผ้าร่องจ้ะพี่ป้ายติดไซส์ M ยกก้อน 4,900 ค่ะครึ่งลูก 2,500 เซเล็ก 1,490 ค่ะคุณพี่เลือกได้เลยจ้ะไปไหนจ้านู่น Uniqlo ผ้าร่องวอฟเฟิลไซส์ L พี่ซื้อเถอะมอมา14ได้เซนนี้เลยพี่ Japanclothes อะ ผู้ใด พี่อุบลไง ชื่อเมียเขา คุณพี่ขอบคุณค่ะพี่จ้าแล้วดูค่ะ Merchandise อะไรงานปักเลยนี่พี่ทำไมเหมือนพวก CCWO จากวันที่ 1,490 มูจิมูจิเลิศเลิศเลิศเลยพี่ยืดหญิงบนแฟชั่นนะพี่ อาร์ตเวฟอู้พี่สวยอีกแล้วอ่ะไม่มีแต่จุดสวยๆเลยอ่ะยาย ฉันทำยังไงดีฉันตกใจจริงเหรอฉัน
ต้องเปลี่ยนแล้ว ขายได้แล้ว
ไหน จริงเหรอ เปลี่ยนอุ้ยแม่ตัวนี้แบรนด์ Noble Product ไปติดแม่โอ้โหสวยมากเลยว่ะ พี่ดูบีมฮาร์ดอีกดูใสพี่ดูสามคนโอบเยติ๊กอยู่ไหนวะพี่ใครที่มีโปรส่วนลดนะพี่มาเอาเลยพี่มาเอาเลยต้องโชว์นะยายตัวนะโอเคบอก
ก็นี่ไงชูแต่ว่าเลือกสวยๆ
ขอบคุณชายว้ายเป็นคนดีจังเลยพี่ดูมอมา14ได้เซตนี้เลยพี่จ๋านะคะแบรนด์ จอยตี้ จอยตี้มานะ <laughs> M2L
หัวเราะน่ากลัวมากเลยทุกคน
จริงหรอจริงปะดูร้ายบอก พี่จ้าพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ออกไปเพราะความกลัว สกรีนจำเป็นคนปกติคนนึงพี่แต่ว่าหน้าตาดีไง <laughs> ซาร่าคุณพี่ซาร่าเลยไซส์ L ไซส์ L สีส้มซาร่าสวยมากเลยอันนี้ไว้รอถ่ายรูปนะคะประมาณจะ50ตัวแล้วนะคะ งานปักกูแจ้งแล้ว น่าจะแจ้งแล้วอ่ะออมคิดว่านะแต่ว่าลูกค้ายังไม่ว่างลูกค้าบอกว่าว่างตอนแบบนั่งกินก๋วยเตี๋ยว แฟชั่น this is a book มอมา14ได้เซตนี้เลยพี่เฮ้ยเฮ้ยมูจิไซส์ L พี่สีนี้คุณปะคุณตาคุณตาปะคุณตา
วันนี้เขาเล่นอะไรงง
ยกก้อน 4,900 ครึ่งลูก 2,500 นะคะพี่จ๋านะไปคัดหัวหางกลางเอาพี่จ๋านะคะแดงเถือก ยาย ไม่เก็ตอะ กูเอาเสื้อสีนั้นน่ะกูบอกว่าเป็นสีที่คุ้นตา
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเขาไม่ get มุก คือเขา โอเค พี่จ๋าไมกี้เคิร์ตเ
เดี๋ยวก่อนนะนี่คือผิดไหมเนี่ย ฮะ
ก็ขับรถผ่านทุกวันปะ นี่งานเสื้อผู้ชาย <laughs> พี่ไม่เป็นไรค่ะพี่จ๋านะคะ <laughs> มูจิอีกแล้วพี่เอามูจิบอ มองก็เตอก็เตอเขาสวยก็คงรับรองดอกอุ๊ย ว้าย พราด้า อ๋อมึงกดกระดิ่งดิเอากระดิ่งกู นี่ ว่าอีกนั่น เว้ย พราด้า พราด้ามิลานโนพราด้ามิลานแถปะวะแม่เนี่ยลองสแกนดูดิ ไผ่โทรมาเนาะ เชื่อน้ำขาวมอนแท้ฮัลโหลค่ะ ค่ะ อ๋อได้ค่ะเปิดค่ะ ค่ะพี่ดูอะไรนะคะสเวตเตอร์ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะพี่ ได้ค่ะได้เลยค่ะพี่โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยแม่ แม่ แม่ อ้อมฮูดเราแรงเหลือเนาะที่แกรีวิวเนาะ เดี๋ยวพี่ลูกค้าเข้ามาดู พราดาโอ๊ยฉันโชว์ตัวนี้ตัวเดียวพอไหม
ตัวนั้นน่ากลัว
1,490พี่ตัวนี้ขายสักตัวละ
เดี๋ยวมันหัก
390พี่ดูดิยายเปลี่ยนตัวบนเร็วพราดาเลยนะ
อะไร เปลี่ยนก็ไม่เห็นปะ
งั้นก็เอาแดงขึ้นบนแล้วก็พราดาอยู่ล่าง เหลืองขนาดนี้นะมีอีกไหมมา 14เร็วๆถ้าพี่อยากได้ส่วนลดพี่ซื้อ2เซตสิ HK Work London Fashion นะคะ พี่มา14เร็วๆพี่อย่ารอเดี๋ยวมันจะขายไปก่อน Discord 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 นะคะพี่ Discord นะคะพี่ ปึ้งปึ้งปึ้งปังปังอุ๊ยมือหนึ่งอะแม่มือหนึ่งอะแม่ บาลูทิน่าบาเลบันทูมือหนึ่งพี่แบรนด์อุ้ยแฟชั่น พี่จ้าโอ้ คุณพี่อลิวิติปทู
จอมหันกล้องไปเหมือนจะแบบว่ากินจอมแล้วอ่ะ
คืออะไรอ่ะ พูดภาษา Earth Music Ecology
จอมจะเข้าไปอยู่ในกล้องแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ก็อยากให้ใกล้ไง Beauty and Young นะคะ พี่ Baby Doll เว้ยอันนี้นะยาทาท้องลูก
จริงเหรอ
นี่จริง Baby Doll รู้จักเหรอสีขาวๆพี่ไม่ได้ใช้ใช่ปะ
ใช่ใช้มหาหิน
มหาหิงเหรอเออลูกชอบมากเลยอุ้ยแฟชั่น
รู้จักเลยเหรอ
แบบอะไรวะไม่รู้จักไอ้โค้ดติด พี่พาร่องเว้ยคอระบายด้วยสับมาก
ยูบิโค
โยนิโคไซ L ครับอุ้ยเหมือน จะบอกว่าเหมือนงานชายแต่คือทรงหญิงเลยหญิงจ้ะยูโคไซ L ปึ้ง ปึ้งเขาให้ปึ้งเขาให้ Top Value ไซส์ M จ้ะพี่จ๋าปึ้งเขาให้ปึ้งเขาให้พี่จ๋า พี่รู้เร็วมอมา14ดีเซนนี้เลยใครจะเอาก้อนใหม่ 4,900 พี่จ๋าราคาขาดทุน7วันเท่านั้นจ้ะพี่ย้ำมา7วันเท่านั้นนะจ๊ะพี่ เริ่มต้นเมื่อวาน หมดวันไหนอะ
หมดวันนี้
หมดวันนี้ครบ7วันพอดีพี่7วันพอดีที่เราเจอกัน
โอ้ยเสียง
โอ้ยคุณพี่เสียงเหมือนไก่จ๋าได้ยินเลยว่าเสียงใครเลยอะ ยายมาตรงนี้ใกล้ๆมาแล้วก็ช่วยยกเราเลย
แหมหาเพื่อนเลยนะ
ใช่จ้ะจัดกริ่งดังแล้วเนาะอ้อมกี่โมงแล้วนี่ เห็นไหม55
ห้าก็ลงเลยนะ
55ก็ ห้า
ห้านี่ลงเลย
ไซส์ L ตัวเบลอเลยแม่เจ้า แม่สวยมากเลยโอ้ยแม่ดูดิปุงปุงปุงซาฮูลา ดีชาเกราฟินแฟชั่นสวยมากใส่บลู จริง <laughs> รบมีรบเขาติดหัวเฮ้ยยำปิดปีเลยอุ้ยยายตัวนี้สวยจังวะ
แค่วาว
จริงเหรอ แม่งานปักเว้ยงานปักเป็นรูปภูเขาภูเขาเหล่ากา ภูเขาเหล่ากาเลยพี่จ๋า โอ้โหแม่ฉลามบุก <laughs> แก๊ปแบรนด์แก๊ปเลยพี่แบรนด์แก๊ปเหมือนยาชายเลยเว้ยตัวนี้ พี่อุ้ยแม่เหมือนลิขสิทธิ์อ้าวลิขสิทธิ์เลยว่ามึงเนี่ยดูดิ
มันมาแล้ว
จริงเหรอ คุณวีฉันไม่รู้อ่ะเอ้ยมันเช็คตรงไหนอ่ะพี่ว่าพราด้ามาให้คุณวีดูดิเซนนี้ไม่เคยไลฟ์เลย เมื่อเช้าอ้ายูทีเมื่อเช้าทำไมฉันไม่มือดีหยิบเซตนี้วะแต่มันมี เอามาดูดิเดี๋ยวให้เขาดูป้ายแท็กข้าง อูแท็กเยอะมากเลยนะน้องอ้อมเนาะ มี2ใบ อีหอยมาเอาให้เขาดูดิ มูจิอีกแล้วพี่วี อ่ะนี่ป้ายพราด้า อันนี้เป็นนูนนูนเป็นนูนนูนอ่ะ
พาดามิโยโน่ เป็นยีนูน
นูนนูนแล้วก็ป้ายแต่ใหม่มากเลยนะ ดูดิ เนี่ย
ป้ายแบบเนี้ย ไม่รู้อ่ะ
โปรตุเกส made in โปรตุเกสว่ะ
โปรตุเกส
น่าจะโปรตุเกสดูดิ
อุ้ยทำไมคนเยอะจังจะกินข้าวแล้วอ่ะเนาะ
กูสวยค่ะเขาก็เลยเข้ามามึงก็ต้องดูด้วยว่ากูสวยขนาดไหนอ้อม
สวยจริงเหรอ
พราด้าเธอแล้วแบบดูดิเฮ้ยใส่แล้วดูรวยมากเลยอ่ะ จริง
จำนำ
จริง UT 2ตัวเซตนี้ บางเซต UT ไม่แตกเลยเมื่อวานไลฟ์ไม่แตกเลยเซตแรกมาแตกเซต2คิวทิบลอน
พี
พันเซตเดียว1,490 2เซต2,500
พีเอฟ
วาเลนติโนมอม้า14 <laughs> กูลืม นิวยอร์ก ยายยุ้ยเอาแว่นขยายปะ
มองไม่เห็น
<laughs> อุ้ยเธอ Love by Gap อุ้ย Gap เอาเซตนี้เลิศ เลิศที่สุดโอ๊ยเลิศเลิศ
ส่งโหเสียดายนะส่งไปแล้ว
เสียดายเนาะส่งลาล่าไปเมื่อกี้เองเนาะเฮ้ยเสียใจ เสียใจละไม่ใช่ซกเล็กมีอีกนะแต่ว่าหมดเวลาแล้วอะ จะบอกเลยว่า33เปิดเยอะมากเนาะ
ขยันเปิด
ไม่ใช่หนึ่งกระสอบมันมี4เซตแล้วเธอขอบอก มันร้อนแล้ว มันร้อนแล้ว อ๋อมันไม่ได้พูดกับกูเนาะเนาะ Uniqlo AIRism จ้ามีนมมีฟองดูดิเบลอเลยโอ้โหแม่ฟองใหญ่กว่านมปกติอีก ปนแฟชั่นนะจ๊ะขอย้ำ แล้วเธอดูโอ้โหแฟชั่นแบบแขนกระพือมากเลยใหญ่มากเลยแม่แขนบวม สวยมากเลยแม่ดูตัวนี้ดิ crop มองกระตึกกระตึกกระตึกจียูชอนช็อปจ้าจียูชอนช็อป จียูชอนช็อปไซส์ XL จ้ะจียูชอนช็อปไซส์ XL จ้ะเธอ ฟันผุ เนาะ ขับมอเตอร์ไซค์ล้ม นี่ ไอ เสื้ออะไรนี่แฟชั่นโอ๊ยสวยว่ะเหมาะกับคนอายุ30ชั้น25เสื้อยืด
กล้ามากเลยอ่ะ
มอร์แกนโอ้โหแม่แบรนด์ดังว่ะมอร์แกนจริงๆเสื้อยืดเหลืออีกนะ เธอ ฉันพูดตรงๆเลยนะ เสื้อยืดเนี่ย พวกเรามีเซ็ตเล็กกันเยอะมากมากจนงงว่าแบบ <laughs> คือมึงเปิดใหม่ตลอดเลยเหรอ เยอะจริงโปโลอ่ะ โปโลแชมป์อ่ะโปโลแชมป์อ่ะดูดิ
วันนี้บังคับใครเปิดตีมือ
แต่วันนี้คือมันต้องเคลียร์แล้วอ่ะ ฉันอ่ะให้ยายยุ้ยแบบเอากระดาษมาจดเลยเว้ยว่าแบบ กระดาษมาจดเลยว่าคือเซ็ตเล็กอ่ะมีอะไรบ้างแต่ละรหัสเนี่ยมีกี่ถุง แล้วก็ตกใจมากตรงที่ W20 เราอ่ะ เยอะมาก
6 ถุงอะ
6ถุงกางเกงคาปริพวกเราก็บอกแล้วว่าชอบเปิดเนี่ยอย่าง W33 อ่ะ มีเท่าไหร่นะเมื่อวานอ่ะ
6 หรือ 7 ถุง
6 เหมือนกันเนาะเมื่อวานก็มี6คือแต่คือลูกค้าสั่งจนนี่หมดเลยเหลือถุงเดียวอีกถุงนึงเหรอ
ใช่
เลยแค่ถุงเดียวเธอดูฉันเก่งปะไม่เพราะฉันลดราคาครับ ยัง
ของคุณวียัง
หมายถึงเซตนี้ยังไม่ได้ตัด MK
ไม่ตัด กระทุง
ฉะนั้นน่ะเหลืออีกเซตหนึ่งเซตเล็กเร็วพี่ช่วยฉันซื้อหน่อยนะจ๊ะ
ใช่
ไม่ต้องมองหน้าห่อว่ามันเป็นเซตที่เท่าไหร่เพราะว่าเราขยันเปิดใหม่มากๆเธอขอย้ำบางเซตยังไม่ได้ไลฟ์เลยจ้ะแต่ก็อยากเปิดลูกใหม่อีกเธอคิดดู โปโลคลับเธอดูฉะนั้นเนี่ยพี่ช่วยฉันซื้อหน่อยเถอะนะจ๊ะวันเนี้ยคุยกับอ้อมแล้วว่าจะยังไม่เปิดก้อนใหม่ยกเว้นไอ้กระโปรงเมื่อกี้คือผู้จัดการเขาให้เซลล์นะ
ถ้าอันไหนที่มีแล้วไม่เปิดใหม่
ชิปคลิป ใช่ตามนี้แหละก็นั่นแหละเซตนี้ก็คือเซตเล็กอะ1,490แต่ถ้าซื้อ2เซตมันจะ2,500แล้วก็ซื้อยกก้อน4,900พี่จ๋าฉันอยากให้ทุกคนซื้อ45โลกับ90โลของจะได้หมดไวๆ
แค่คุณวีก็เอาอีกเซตหนึ่งก็พอดี 45 โล
เย้นี่มีเซตหนึ่งนะพี่วีจะได้ของ5เนาะ แฟชั่นอุ้ย crop อ่ะเดี๋ยวลงไลน์แล้วเธออุ้ยคนเยอะจังเดี๋ยวลงไลน์จ้ะพี่ขอบคุณจ้า
มันจะได้หมด